ตอนรู้สึกว่าเอวพิ้วกว่านี้แบบเวลาโยกอะ
คุณพ่อ
อันนี้
โยกเอวจะแทบจะหักกว่านี้อันนี้มันจะแข็งนิดนึงแต่ก็ไม่
ต้อง
น้องพี่อันนี้น้องสะใภ้เอ๊ะ
เป็นไร ครับ บอกตรงว่าไม่ได้ดู
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บาย
บอกเสียง
บายบาย
ดีดีดีของเบลดีแล้ว ดูดีดูดีเบลดูดี แต่ไม่ดูดีกว่า
พี่เบนซ์วันนี้ก็ตรงนะพี่เบนซ์ว่าพี่เบนซ์
โอ้พี่เบนซ์สุดยอด
กลายเป็นพี่
ก่อนจะขึ้นนะ
พี่จิตแจ่มใสว่ะ
ก่อนจะขึ้นนะ
เห็น
พี่จิตสุดยอดมาก
พี่ลืมเลย
วันนี้พี่จิตอ่ะ
เนื้อที่ร้องว่าอะไร
แต่รู้ป่ะ
ไอ้เทนเอาอีกแล้วพี่ จำไม่ได้เหมือนกันเอางี้พี่เดี๋ยวรอฟังไอ้ปิมร้องก่อนไง
ใช่
พี่ร้องก็ได้นั่ง
เข้าใจ
ร้องเพลงนั่งร้องประมาณ3 รอบ
นึกออกนั่งอยู่ข้างหูเลย
มันเป็นอะไรแบบประมาณว่าอยู่ดีๆแบบมันตื้อใช่ไหม
เนื้อ หาย
ตันมัน
เนื้อหายอีกแล้ว
ก็ลืมเหมือนกันลืมไปคำ แต่คิดออก
พี่ก่อนพี่ขึ้นพี่ร้องใหญ่เลยแบบ
ก่อนที่เราจะไปร้องเว้ยเรามาผืดพระองค์เว้ย
ไม่เอา
ก่อนที่เราจะร้อง
กังวล
นี่เนื้อน่ะ
น่ะ
ใช่ไหม
เรามาอื่นพระองค์เว้ยมันจะอ้วกแหล่ไม่อ้วกแหล่แล้วแบบเป็นท้องมันดันอ่ะ
แล้วที่มันเบาฉันก็นึกว่า
เป็นอะไรไม่รู้อยู่ดี พอออกไปปุ๊บ
แทนอะไร
พอร้องได้ร้องปุ๊บ
แต่ไอ้เบนซ์อะพอมันขยับตัวขยับขากูรู้แล้วมันรอด มา
อีกอย่างนึงมันโชว์แรกด้วยอ่ะแล้วแบบ
ของพี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าถ้าพลาดมีพลาดตอนขึ้นไหมหรือว่าไป
ไม่มี
ถ้าพลาดนิดเดียวนะไปเลยสมองเลย
ปีนี้แบบขอบอกว่าตื่นเต้นอ่ะคือ
นะ แค่ได้ยินบางมาก
เป็น week แรกที่ตื่นเต้นแบบที่ตื่นเต้น
มันจวนตัวนะ
ผมไม่เคยเปิดอ่ะ
ไอเทนนี่
ไม่ตื่นเต้นแต่รู้สึกว่าเสียงตัวเองสั่นมากอ่ะ
มีนี้เจ้าปิด
แต่ว่า inner ดี พี่เอ๊ของฉันเป็นไงบ้างอ่ะ
โอเค
อย่าบอกว่าดูแต่ตูดฉันอีกนะ
เราไว้นี่น่ะ
โอเค
จุดขายเธอคนเธอ
จุดขายของพี่
ใหญ่สลาตัน
แล้วเป็นแล้วก็เสื้อมันก็ขึ้นด้วย
วันนี้ฉันไม่ได้ทำท่าคาราบาวใช่ไหมน่ะ
ใช่นิ้วไม่ขึ้น
ถ้านิ้วขึ้นจะดี
ไม่รู้อ่ะคือแบบวันนี้
ชอบให้นิ้วขึ้นมากกว่า
ชอบท่านี้เบลมากอ่ะ
คือมันคือตัวตนอ่ะเข้าใจใช่ป่ะ
character
พี่ว่าวันนี้ทุกคนก็ทำดี
ขึ้นเถอะให้มันขึ้นเถอะ
ต้องขึ้น
แต่พี่ไม่ได้ดูหอยนันนะ
ฮะ
พี่ไปฉี่
ไม่ของน้อง
เฮ้ยของนันดีนะ
นิ่งดี
ปวด
มีพลังกับตอนซ้อมอ่ะ
พี่ทำท่า
จริงเหรอวะเดี๋ยวค่อยดูเลยนะ
หน้าของมุกอ่ะ
ของมุกดี
ของมุกก็โอเคพี่ขอ
เฮ้ยของมุกพี่ว่าดีกว่าตอนซ้อมนะ
แต่ว่ามุกว่ามันไม่อินอ่ะมันตื่นเต้น
พี่ก็ว่าไม่อิน
ไม่อินนะ
แต่ร้องดีนะ
ร้องดีมาก
ร้องดีแต่ไม่ร้องดีกว่าเหมือนเดิม
ไม่ร้องดีกว่า
พี่รู้สึกได้ว่าไม่ค่อยอินคือร้องแบบมีความสุขแต่ไม่ค่อยอิน
วิ่งหน้าเดี๋ยวเราขึ้นไปเราไปใบแล้วก็ เขาบอกว่าเราไม่ร้องดีกว่า
ของเบล โอเคอ่ะจริง
ว่าโอเค
เสียงสั่นนิดเดียวตอนแรกหรือเปล่าน่าจะมันแก่แล้ว
ไง มันก็เลยคลุมเครือ
อะไรโชว์เงียบโชว์เงียบ
อ้าวพี่ไม่ได้ดูของน้อง
แต่วันนี้
ห้องน้
เสียงต่ำนั้น
ไม่ได้ดูโชว์
ไม่จมนะ เสียงต่ำนั้นไม่จมนะ
เพี้ยนจ้าขึ้นมาเพี้ยน
ไม่เพี้ยนแต่ไม่จมแต่ไม่จม บอกพี่
วันนี้เขาไม่พูดว่าเพี้ยนเพราะเขาขี้เกียจพูด
เขาพูดจนบ่อย
พูดจนเบื่อแล้วโปรง
เขาจะไม่บ่อย
ขึ้นผิดจังหวะ
ไม่ใช่อะไรมันไม่ได้ยินเสียง
อีโคตรดังอ่ะ
ใช่กรีดดังมาก
เสียงกรีดมันดังแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเขา
แล้วก็
ไม่ได้ยินเลย ก็แบบนับ beat
ใจ
ดีนะวงเขาปิด MD ก่อนไม่งั้นนี่เหลื่อม
น้องอ่ะ
อยากกินแป้ง เซเว่นไม่ใช่เยอะ
ไม่หรอ
อยากกินแป้งกินไส้ไม่เป็นอ่ะ
ไม่หรอ
ลงมา
เอาตลก
สวัสดีค่ะ
เราวันนี้
ทองกวาวไม่คุยกับพี่พี่เสียใจ เราเลิกกัน
ป้อนพี่ด้วยดิ ป้อนพี่ด้วยดิ
ต้องใช้ภาษาที่มันแบบเป็นตอนนั้น
เฮ้ยป้อนพี่ด้วย
ทองกวาวเลิกกัน พี่เขาเสียใจมาก
พี่เขาก็เสียใจเหมือนกัน
พี่เขา
พี่เขาอ่ะ
ไปเถอะไปให้พ้นเลยทองกวาว
เต็งไม่ป้อนเขาอ่ะเออ
อะไรอ่ะทำไมผิดอ่ะ
เออไปให้พ้นเลยจริง
ทองกวาวทองกวาวนอกใจพี่เขา
แม่ดมเขา
เดี๋ยวฉันหยิบให้อีกขวดนึงไม่เอา
วันนั้น
นี่เต้นน่ารักมาก
แม่ทองกาว
เต้นน่ารักมาก
เน้น acting ไม่เน้นเสียง ใครอาบไม่มีใครอาบหรอก ไม่มีหรอก
เนเน่บอกว่าเนเน่เนเน่บอกว่าเนเน่ใช้
ไม่ได้ใส่เลยเลย ดึงลงไม่รู้เรื่องเลยนะ เมื่อกี้เลยเกือบ
เฮ้ยใจเย็น
แก้เฉย
นอนไม่หลับมัน4 วัน 5 วันเลย
เดี๋ยวไม่อยากเห็นนักมวยแก้ผ้าไม่เอาไม่เอานักมวย
จำได้ว่าตอนที่เราไปรวมกันข้างหลังอะไอตรงห้องเราตอนที่อยู่หลังเวที หรือตอนไหนไอ้มุกเขาบอกว่าอ๋อตอนที่ห้อง meeting เขาบอกว่าเนี่ยพี่แบบช่วยจับ
ทองกวาวจับมือพี่เขาหน่อย
จะหล่นจะหล่นรู้ไหมเขาทำไง
จับมือพี่เขาหน่อย
เปิดออกมา
นี่ดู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 ปล่อยปล่อยปล่อย
แต่ไม่มีใครเห็น โชคมากเปิดมานะเปิดมา ทุกคนพลาดมากเลยแบบนั้นเก็บนมให้น้องถ้าไม่ มุกไม่เอาลูกมุก
ค้างค้างค้าง
เราลืม ไม่
มีอะไร
เข้าห้องน้ำมากินเต็มมือเลย
แล้วแบบนี้อะไรนะ
ไม่อาบน้ำ
กินอะไรเขาเหม็น
มุกมาเต้น
แปลก
เมื่อวานคำถามที่ตั้งให้ปิง
สวัสดีค่ะ ไหนบอกว่าจะกลับไปนอนไง
เมื่อกี้หนูขออนุญาตคุยใหญ่แล้วผ่านกล้อง
เมื่อวาน
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาเรียก
ผู้ใหญ่หนูขอ